สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับรายการสุขภาพดีกับโรงพยาบาลไทยอินเตอร์เนชั่นแนล วันนี้ผมนายแพทย์วิทูลจุลรัตนาภรณ์เราก็จะมาคุยเรื่อง โรคติดเชื้อเฉียบพลันของทางเดินอาหารนะครับ ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงหน้าฝนของประเทศไทยนะครับโรคที่มากับน้ำเนี่ยก็จะเป็นโรคที่พบได้บ่อยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคติดเชื้อทางเดินอาหารเฉียบพลัน ซึ่งจะทำให้คนไข้เนี่ยมีอาการ สามอย่างที่สำคัญสำคัญก็คือ หนึ่ง มีอาการปวดมวนท้องนะครับ สอง ก็คือมีคลื่นไส้อาเจียน อย่างที่สามก็คือมีถ่ายอุจจาระเหลวเป็นน้ำ ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้มีอาการครบทั้งสามอย่างนะครับ บางคนอาจจะมาด้วยอาการปวดท้องเด่นเพียงอย่างเดียว หรือบางคนอาจจะมาด้วยอาการ อาเจียนเด่นเพียงอย่างเดียว หรือบางคนก็จะถ่ายเหลวเด่นเป็นอย่างเดียว เพียงอย่างเดียวนะครับ ทีนี้ประเด็นก็คือว่าอะไรล่ะที่เป็นสาเหตุของ โรคติดเชื้อชนิดนี้นะครับ โรคติดเชื้อชนิดนี้เนี่ยเชื้อก่อโรคเนี่ยนะครับก็มีได้สามกลุ่มใหญ่ๆก็ได้แก่เชื้อไวรัสนะครับ ซึ่งเชื้อไวรัส ที่ทำให้เกิดติดเชื้อทางเดินอาหารเฉียบพลันเนี่ยมักจะทำให้มีอาการของทางติดเชื้อทางเดินหายใจเฉียบพลันร่วมไปด้วย บ่อยครั้งที่คนไข้ติดเชื้อไวรัสนะครับก็จะมีอาการ ไอมีน้ำมูกร่วมกับมีถ่ายเหลว ซึ่งชาวบ้านเราก็จะเรียกว่าอาการของหวัดลงกระเพาะนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยไม่ได้มียารักษาเฉพาะ โดยทั่วไปเนี่ยมักจะหายเองภายใน หนึ่งถึงสอง วันนะครับ กลุ่มที่สองก็จะเป็นการติดเชื้อแบคทีเรียนะครับแบคทีเรียที่ทำให้เกิดการติดเชื้อทางเดินอาหารเนี่ยส่วนใหญ่มักจะ ก่อโรค ได้สองวิธีหลักๆก็คือ หนึ่ง ตัวมันเองเนี่ยมันสร้างสารพิษขึ้นมานะครับ สารพิษ นี้เนี่ยเวลาที่จับกับเยื่อบุทางเดินอาหารมันก็จะทำให้เยื่อบุทางเดินอาหารเนี่ยเสียหน้าที่ ปกติแล้วเยื่อบุทางเดินอาหารจะมีหน้าที่ปล่อยน้ำย่อยออกมาย่อยอาหาร เพื่อที่จะทำหน้าที่ดูดซึมน้ำและอาหารกลับเข้าสู่ร่างกายนะครับ เมื่อเยื่อบุลำไส้เสียหน้าที่ก็จะทำให้การดูดซึมน้ำเนี่ย กลับได้น้อยลงมาก โดยปกติแล้วสารคัดหลั่งในทางเดินอาหารเนี่ย คนเรามีมากถึงเจ็ดลิตรต่อวันนะครับ ซึ่ง ถ้า ลำไส้เนี่ยไม่ดูดกลับเลยนะครับ เราอาจจะมีอุจจาระเนี่ยปริมาณมากถึงเจ็ดลิตรต่อวันนะฮะ ทางเดินอาหารเนี่ยมีประสิทธิภาพดีมากในการดูดซึมสารน้ำกลับเข้าสู่ร่างกายนะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะมีอุจจาระออกมาเนี่ย ไม่ถึงหนึ่งลิตรต่อวันหรอกครับ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ลำไส้เสียหน้าที่จากสารพิษที่มาจากตัวเชื้อโรคนะครับครับ สุดท้ายนี้นะครับ เพื่อป้องกันการท้องเสียนะครับ ผมมีวิธีง่ายๆสี่อย่างที่จะแนะนำท่านผู้ชมทางบ้านก็คือว่า หนึ่ง กินร้อนนะครับ กินอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆ สอง การใช้ช้อนกลางเพื่อลดการ แพร่เชื้อโรคไปสู่ผู้อื่นนะครับ อย่างที่สามก็คือล้างมือให้สะอาดทุกครั้ง ก่อนรับประทานอาหารและหลังเข้าห้องน้ำหรือแม้กระทั่งก่อนประกอบอาหารนะครับ อย่างที่สี่เมื่อท่านจะต้องการจะกินของสดต้องมั่นใจว่ามันสะอาดเพียงพอกันใหม่คราวหน้ากับรายการสุขภาพดีกับโรงพยาบาลไทยอินเตอร์เนชั่นแนลสำหรับวันนี้สวัสดีครับ